สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่5เดือน8 2565กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยฮานอยสูตรแยกนอยวันที่4ผลนอยเฉพาะกิจจ้า142 94ลุดไปเนาะจ้า14นี่มาตุงๆเน้นๆเนาะจ้าหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสำหรับ14เนาะจ้าเด่น1รูด1มาจ้าน้อยเฉพาะกิจ น้อยพิเศษ87รูด ผลจ้าบน766เด่น7รูด7นี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้า66 66ก็เข้าไปเต็มเต็มเนาะจ้าเนาะพี่ FC จ้า66อยู่ในชุดกันเบิ้ลเนาะจ้าเอามื้อนี้จอยบอกพี่ FC อยู่แล้วจ้าว่าให้ระวังเบิ้ลเนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลจ้า2ตัวล่างออก51 51รูดไปเนาะจ้าสำหรับน้อยดาจ้า89รูดผลจ้าบน492 92เข้าไปตรงๆเนาะจ้า92ตัวเน้นๆอีกเนาะจ้าโอ้โหถือว่าสุดปังเด้อจ้า92มาตรงๆน้อยดาจ้าเด่น9รูด9เข่าจ้า2ตัวล่างน้อยดา69 69จับคู่ถึง65เนาะจ้าเนาะโอ้โหสุดยอดเด่น9รูด9มาจ้าสายรูสายวีของเฮาน้อยดาเด้งบนล่างเนาะจ้า6996จ้า สำหรับน้อย VIP จ้า09รูดน้อย VIP บนนี่321รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่างออก11 11ก็เข้าไปเต็มๆเนาะจ้ากันเบิ้ลเนาะจ้าเบิ้ล11เต็มๆเนาะจ้าโอ้โหมื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลเบิ้ลมาแบบ เต็มๆจังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยสูตรแยกน้อยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าปังเนาะจ้าเข้าขนาดนี้ถ้าบ่ปังก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังใดแล้วเนาะจ้ายินดีกับสายเบิ้ลด้วยจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยกน้อยวันที่5เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรู้จักผิดพลาดหมดได้แอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ไว้ด้วยจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจ98ลูด9มี90 91 92 95 97 เด่น8รูด8นี่83 81เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แอดจอยด้วยนะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษจ้า8 7รูดจ้า8ชนเนาะจ้ามื้อนี้80 81 82อ๋อ82ก็ยังเขียน81อยู่82จ้า83 86 79 70 71 72 75จ้า สำหรับน้อยดาจ้า53รูด โอ้43รูดจ้าโอ้ขอโทษขออภัย4กับ3รูดจ้าสำหรับน้อยดา4 4 5 4 6 4 7 4 0 4 1 3 5 3 6 3 7 3 9 3 1สำหรับ VIP จะหา4รูด56 57 58จ้า59 50 40มือนี่ก็4ส้นเนาะจ้า46 47 48 41สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าหน่วยเฉพาะกิจ90 92 97 86 82 85 82 81 83 75 70 79 45 46 40 31 37 36 56 58 50 41 48 46สำหรับฮานอยมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ไว้ด้วยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเท่านั้นเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า จอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า